สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple ส่ง iOS 14 Beta หก มาให้ทดสอบแบบงงๆ นึกว่าต้องรอสัปดาห์หน้า แต่ตอนนี้เลื่อนมาเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์แล้วครับ ผลการทดสอบก่อนหน้านี้บน iPhone SE แบตเตอรี่ดีสุดๆเลยครับ แล้วบน iPhone สิบเอ็ด Pro Max จะเป็นยังไง จะมีข่าวดีด้วยหรือไม่ หรือจะมาแบบแตกต่าง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14 Beta หก บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นทั้งคู่เลยครับ โดยเฉพาะ Multi Core ความเร็วกระโดดขึ้นไปเลยอย่างน่าทึ่ง ผลลัพธ์ทำได้ดีเลยครับ ดีแบบนี้ไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้อึ้งกันต่อครับ เพราะความเร็วก็กระโดดเด้งขึ้นไปจนน่าแปลกใจ เร็วขึ้นมากๆ ความเร็วใน Beta หก นี้น่าประทับใจสุดๆ แต่หยุดก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบดีใจกันไป เราไปทดสอบไปดูแบตเตอรี่กันก่อน ผลลัพธ์จะมีเฮไหม ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ใช้จอแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ปรากฏว่า iOS 14 Beta หก ดีขึ้นนิดหนึ่งครับ โดยใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Beta สี่ และดีกว่า Beta หนึ่ง Beta สาม และ Beta ห้า ที่สูบไป สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การอัปเดตเป็น iOS 14 Beta หก บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ความเร็วพุ่งทะยานเลยครับ แบตเตอรี่ก็ดีขึ้น งานนี้กดอัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ ใช้ Beta อะไรมาอัปเดตเป็น Beta หก กันไปเลยครับ ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วไปลุ้นตัวเต็มที่ใกล้จะมาเร็วๆนี้ มาปุ๊บทดสอบปั๊บ เพื่อนๆติดตามกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ